พี่น้องเอ้ยเนาะ สมมุติว่าพี่น้องเนาะ ก็สิถามทางอ้ายเทิดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ สมมุติว่าซื้อรถถอกรถถีบไฟฟอกไฟฟ้าให้ลาวนี้นี่ ลาวสิไปสากไฟอยู่ไสหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องรถถอกรถถีบ รถถีบไฟฟ้า ก็มีทางแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ทางแม่ดินนั่นแหละ เพิ่นก็ถามพี่น้องเนาะ สมมุติว่าถ้าว่าเพิ่นว่าถ้าเฮาซื้อรถถีบไฟฟ้าให้ลาวนี่ ลาวสิไปสากอยู่ไส เพิ่นว่าเนาะ ถ้าว่าลาวมีบ่อนสากบ่อนหยังนี่กะไคกว่ารถถีบธรรมดาหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่เพิ่นว่า เพราะว่ารถถีบธรรมดานี่ลาวก็บ่อยากได้ว่าซั่นพี่น้องเนาะ เพราะว่า รถเก่าลาวแต่กี้ลาวก็เอาให้น้องลาวเมือขี่แล้วละพี่น้องเอ้ยเนาะ เมือขี่เมือใช้ เพราะว่าลาวสิบ่ได้ใช้หั้นนะ ก็เลยให้น้องลาวเมือแปลง ก็คือน้องอ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ แปลงขี่ว่าซั่น สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะออกมาหาบ่าวเทิดพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ในเฮือนลาวนี่ล่ะ หรือว่ามาหาบ่าวเทิดเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อวานนี้เห็นบ่าวบอสเพิ่นถ่ายคลิปลาวอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่ว่าซั่นพี่น้องเนาะ พ่อแพทย์ก็เลยมาอัปเดตเบิ่งอีกเทื่อนึงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากแต่ก่อนปล่อยปูปล่อยปลาไปแล้วกะ เฮากะเข้ามาหาลาวแต่ว่าบ่เห็นหั้นนะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้เข้ามาดูปานใด ลาวน่าจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นก็ได้เนาะ แต่มื้อวานนี้เห็นลาวกลับมาเฮือนมาซานว่าซั่นพี่น้องเนาะ เฮ็ดเตาถ่านว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ได้ยินบ่าวบอสเพิ่นถ่ายลงหั้นนะ บ่าวบอสเพิ่นก็สิมานำกันหั้นแหละ แต่ว่าเดินทางมานำหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าออกมานัด เพิ่นนัดกันอยู่นาทรายหั้นแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นทันออกมาแต่บ้าน แล้วเพิ่นว่าให้พ่อแพทย์แล่นมาก่อน เดี๋ยวเพิ่นแล่นตามมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาบ่เห็นผู้ใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายเทิดลาวน่าสิบ่อยู่ พ่อแพทย์คิดว่าพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ แดดๆ นี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนซานของอ้ายเทิดก็ได้ บ่เห็นลาวพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าลาวเฮ็ดเตาอยู่ไส ทางอ้ายเทิดก็เห็นลาวปิดประตู ลาวอยู่ในเฮือนบ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวพ่อแพทย์สิย่างเข้าไปเบิ่ง เห็นลาวเกาะฮั้วไว้ ต้องถามบ่าวบอสก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โทรก็บ่มีค่อยมีสัญญาณพี่น้องเอ้ย โทรหาบ่าวบอสก็ได้ นี่ละ โอ้ แสดงว่าลาวกลับมาหลายมื้อแล้วนี่พี่น้องเนาะ นี่แหมาหว่านปลาเด้นี่พี่น้องเอ้ย แหเทิด หว่านปูหว่านปลา อ้ายเทิดบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าย นี่ละ ล็อกเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้เข้ามาอัปเดตเพิ่นแต่โดนๆ ล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย อ้ายเทิดบ่อยู่ น้ำกินแล้ว อึ๊บ นี่เด้พี่น้องเอ้ย เทิดไปทางไหนเด้ เทิดนี่เนาะ สงสัยสิอยู่บ่อนเตามื้อวาน พ่อแพทย์คิดว่าเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาบ่จักว่าเตาลาวอยู่ไสพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้ลาวก็หดอยู่เด้พี่น้องเอ้ย หดมะเขือนี่ ยังเขียวๆ อยู่ น้ำยังเปียกๆ อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ มะเขือ หมากอันนี้ ลาวหด ลาวปลูกใหม่พี่น้องเอ้ย ผู้ ลาวกล้าใหม่ปลูกใหม่ ผักบั่วผักอีหยังลาวนี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า คือมองอันนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย พุ้น ลาวเอามองมาลักไก่ บ่ให้ไก่เข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เครื่องปลูกของฝังลาวนี่ บ่ได้มองมาแต่ไสนี่พี่น้องเอ้ย ผู้ ตาข่ายมอง มาลักไก่ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ทางนั้นก็เสือกดาด้าแล้วได้นี่ ใส่นกพี่น้องเอ้ย บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เห็นลาวเนาะพี่น้องเอ้ย ถังน้ำลาวเอาเข้าแล้วพี่น้อง มาแต่ก่อนเฮาเห็นลาวตั้งอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สงสัยลาวสิเอาเข้าไว้ในห้องน้ำบ่พี่น้องเอ้ย หรือว่าจั่งใด ส่องเบิ่งก่อน บ่มีพี่น้อง ในห้องน้ำก็ได้เนาะ บ่เห็น เอาไปบ่อนปั้นเตาบ่พี่น้องเนาะ ตักน้ำไปพุ้นบ่ มีพ่อแพทย์สิแชทหาบ่าวบอสอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าลาวปั้นเตาอยู่ไส เอามาบ่พ้อบ่เจอลาว พี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ มีกบ มีเขียด นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ติดโต ลาวไปหากบหาเขียด มาให้อยู่ให้กิน อยู่เฮือนอยู่ซาน อ้ายเทิด บ่เห็นเลาพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้พ่อแพทย์มาก็ได้ บ่ฮู้เลาเฮ็ดถ่านอยู่ไสพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าพ่อแพทย์ก็กายมาหาอ้ายเทิดก่อนหั้นนะ ยังบ่ทันได้แวะเฮือนป้าวอนพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิแวะอัปเดตเฮือนป้าวอนป้าแต๋วอีก แล้วก็จั่งสิกลับมื้อนี้ก็ได้ โอ้ มีแสเราไปแย่ขี้ซีได้นี่พี่น้องเอ้ย ผู้ ป๊าดติโตเนาะ พี่น้องเอ้ย ห่างหายไปโดนเติบ กับอ้ายเทิดเนาะพี่น้องเอ้ย โดนพอสมควร พ่อแพทย์ก็บ่ได้ออกมาหาลาว หนองปูหนองปลาลาวก็พุ้นแหละ น้ำยังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ยังบ่ทันได้บก ก็ยังหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย หากบ่ฮู้ว่าจักเลิกจักตื้นละพี่น้องเอ้ยเนาะ ในน้ำก็ได้ แบบเข้ามาแบบอันนี้ได้พี่น้อง สะม้อยสะมิงอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แบบเงียบๆ หั้นนะ เนาะพี่น้องเอ้ย เข้ามาก็เงียบๆ มีแต่เสียงลม แบบบรรยากาศแบบโอเคเลยนะพี่น้อง แบบอยากนอนบรรทมแล้วนะพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อินภาพมาก็ได้ บ่พ้อลาวพี่น้อง บ่เจอลาวพี่น้องเนาะ ว่าสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เบิ่ง ทาง FC อ้ายเทิดสาวใบหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าโดนเติบเฮาบ่ได้เข้ามาอัปเดตนะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาก็บ่พ้อบ่เจอเพิ่นแบบนี้แหละ เฮามา พ่อแพทย์ก็โทรอยู่ได้พี่น้องเอ้ย โทรหาลาวอยู่ แต่ว่าบ่ติดพี่น้องเอ้ยเนาะ โทรทางเบอร์หั้นแหละ บ่ติด ก็เลยบ่ฮู้สิไปถ่ายคลิปลาวอยู่ไส แต่ว่าลาวก็สิไปหารับจ้างรับป้ายตามประสาของลาวหั้นแหละพี่น้อง ถ้าอยู่เฮือนล้าๆ กะบ่มีเงินมีคำ ซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัว ซื้ออยู่ซื้อกินของลาวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เข้าใจลาวอยู่ดอก อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอ้ายเทิดก็ได้ เฮ้ย ลาวก็ไปรับจ้าง คือสุดนั้นนี่เห็นบ่าวบอสเพิ่นถ่ายกัน ลาวไปกนมันบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ กนมันรับจ้างว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปกนมันกนดัว เฮ้ย อยู่ผู้เดียวก็เหงาๆ หงอยๆ หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เห็นใจลาวอยู่ ระหว่างสาวใบไปอยู่ในพุ้น ก็คืออาการก็คือสิดีขึ้นหลายเติบแล้วล่ะ สาวใบก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ระหว่างนี้ก็ให้อ้ายเทิดรับจ้างรับบายถ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากมาอัปเดต อยากเห็นลาวอีกเทื่อนึงหั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอ้ายเทิดก็อยากเห็นลาวอีก สิมาถามลาวเล็กน้อยๆ เนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่พ้อลาวมื้อนี้ก็ได้ ເອົາ ມີແຕ່ວ່າຄລິບໜ້າພໍ່ແພດຊິໄປອັບເດດทางเฮือนป้าวอน แล้วก็สิไปถามทางนั้น ถามข่าวคราวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปถามข่าวถามคราวทางพุ้น บ่ได้เข้ามาດົນเติบ ทางพ่อน้องแฝดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ไปทำนำทีมงานດົນเติบแล้วล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นทิด ทิดปลาย 2 ทิดแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ไปนำทีมงาน ก็ว่าถ่ายอยู่ กะเล็กๆ น้อยๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ่อแพทย์สิออกไปถามป้าวอนพี่น้องเนาะ อ้ายเทิดลาวเฮ็ดเวียกอยู่ไส บางทีลาวอาจสิฮู้ได้เนาะพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ยเนาะ สมมุติว่าพี่น้องเนาะ ก็สิถามทางอ้ายเทิดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ สมมุติว่าซื้อรถถอกรถถีบไฟผอกไฟฟ้าให้ลาวนี้นี่ ลาวสิไปสากไฟอยู่ไสหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องรถถอกรถถีบ รถถีบไฟฟ้า กะมีทางแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ทางแม่ดินนั่นแหละ เพิ่นกะถามพี่น้องเนาะ สมมุติว่าถ้าว่าเพิ่นว่าถ้าเฮาซื้อรถถีบไฟฟ้าให้ลาวนี่ ลาวสิไปสากอยู่ไส เพิ่นว่าเนาะ ถ้าว่าลาวมีบ่อนสากบ่อนหยังนี่กะไคกว่ารถถีบธรรมดาหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่เพิ่นว่า เพราะว่ารถถีบธรรมดานี่ลาวก็บ่อยากได้ว่าซั่นพี่น้องเนาะ เพราะว่า รถเก่าลาวตะกี้ลาวก็เอาให้น้องลาวเมือขี่แล้วละพี่น้องเอ้ยเนาะ เมือขี่เมือใช้ เพราะว่าลาวสิบ่ได้ใช้หั้นนะ ก็เลยให้น้องลาวเมือแปลง ก็คือน้องอ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ แปลงขี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า พี่น้องเอ้ย บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่าพ่อแพทย์สิได้จบคลิปไปก่อน เพราะว่าบ่เห็นอ้ายเทิดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า โอเคพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง